สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับ Vigilante แปด นะผม ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้เล่นเนื้อเรื่องของเดฟนะผมเด็กเนิร์ดที่เชื่อว่าเอเลี่ยนมีจริงนะผมจนกระทั่งเขา นะขับคนขับรถตู้ของเขานะค้นพบจนกระทั่งเจอเอเลี่ยนของจริงนะผม ส่วน อี พี นี้นะผมจะเป็น อี พี สุดท้ายของกลุ่ม Vigilante แล้วนะผม Convoy นะโอ้โห แล้วดูรถเขาดิฮะ เป็นรถบรรทุกนะฮะแบบอย่างใหญ่เลยเฟรมใหญ่มากนะผม โอเคนะผมก็โอ้โห แล้วดูนะอาวุธ signature ของเขาทำไมเขาถือยางอะยางล้อรถกับไดนาไมต์ผมว่าน่าจะเป็นอาวุธที่น่าสนใจแหละของเขานะ โอเค ไปเลย
Ain't nothing on earth can stop a convoy.
อ่ะโอ้โห เริ่มต้นด้วย Ghost Town เลยนะโอเคไปเลย เริ่มต้นด้วยด่านเมืองผีก่อนเลยนะ ไอ้ดิเราต้องปกป้องสถานีรถไฟ ไอ้ดิโอ้โห วู้ รถเราหนักมากนะ และดูเหมือนมันจะขับช้าด้วยแหละ อ้าว เฮ้ย เร็วไปปะเนี่ย เร็วมากเลยอะ
I guess it had to be this way, didn't it?
ยี่สิบวิ โห โคตรเร็วเลยอะนะ โอเค นะผม และผมเพิ่งรู้นะผมว่า นะ ไอตัวละครตัวนี้นะฮะ คือผู้นำของเหล่า Vigilante นะผม ก็คือถ้าเกิดผมดูใน intro นะฮะ จะเห็น Convoy ขับรถไอเนี่ยแหละฮะ รถบรรทุกอันคันใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ โอเค ปกป้อง gas station เออ เออ อุ้ยตายแล้วเหรอ อ๋อใช่ รถผมมีน้ำหนักเยอะนี่ ผมก็เลยชนมันตายได้ง่าย โอ้โห และศัตรูตัวต่อไปคือ ไอโมโล ไอรถโรงเรียน อุ้ยมันมาแล้ว วู้ โอ้โห รถผมหนักมากอ่ะ มันขับช้า โอ้โห รถโรงเรียนกับรถสิบล้อ อันไหนหนักกว่าแล้วทุกคนก็คิดดูแล้ว โอ้โห อาวุธ signature เรานะฮะ ได้แล้ว เป็นเหมือน ล้อรถยนต์เหรอ ไหนผมลองดูดิ ค่อยๆขับไป ไหนดู ไปเลย ยางรถยนต์ อ๋อ มันเป็นยางระเบิด โอเค เดี๋ยวละ ไล่เลย ไล่มัน ล้อรถไล่มันตูม โอ้โห ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ
I guess it had to be this way, Tenderfoot.
ผมเกือบฆ่าตัวตายโดยการแบบยังไงพุ่งตัวไปชนหินนะเรื่อยๆผมเหลือขีดเดียวแบบโอ้โห อย่างน่ากลัวเลยนะฮะไปลุยต่อ สกีรีสอร์ทนะซึ่งผมบอกเลยว่า Convoy น้ำหนักมันเยอะข้อดีเลยคือยังไง เดี๋ยวนี้เราต้องปกป้องแล้วคอนโด คอนโดมิเนียมนะ โอเคนะผมซึ่งด้วยความที่รถของ Convoy นะเป็นรถสิบล้อนะมันไม่ใช่สิบล้อหรอกมันก็คือรถบรรทุกกันแหละนะ น้ำหนักมันเยอะ ทำให้ นะมันมันทำ damage ได้นะโดยไม่ต้องใช้ boost คือเราขับชนแม่งเลยนะ ไหนดูดิ โอ้ย แต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือด้วยความที่น้ำหนักมันเยอะนะความเร่งความเร็วอะไรของมันเนี่ยน้อยเลยนะน้อยแบบโคตรๆนะ แบบขับช้านะผมรู้สึกเกลียด ตรงเกลียดตรงนี้นะคือข้อเสียเดียวของ Convoy เลยคือมันขับช้านะฮะ เพราะรถมันใหญ่ อ่ะเอาจรวดมาเออ วู้ ศัตรูอยู่ไหนกันหมดเนี่ย มันอยู่ไหนอะผม อ่าฮ่าเจอไอ้บีสวักอีกแล้วผมเจอมันทุกด่านเลยเนี่ย ผมเล่นเป็นทุกคนผมเจอมันทุกด่านเลย มาเลยมาเลย เนี่ย ถ้าเราได้ถ้าเราได้โอกาสนะสาดเลยฮะสาดกระสุนเลยฮะ ผมอยากได้เนี่ยผมใช้นี่ดีกว่า ดูซิผมจะไล่ล่าอะไรก่อน โอ้ยมายิงจรวดมาละ น่าดีผมหลบได้ ไอ้รถโรงเรียน บูม รถโรงเรียน เออลุมรถโรงเรียนก่อน เออนั่นแหละ อู้ อาวุธ ไหนลองดูดิ ในเมื่อรถของโลกินะฮะมันเบาผมจะชนมันจนเนี่ยผมจะชนมันแทนนะผมจะลองดู โอ้ ได้เลย เลี้ยวเลี้ยว โอ้โหแม่งเลี้ยวเป็นวงกลมเลยเฮ้ยดูมันดิ อัดไปชนมัน อุ้ยผมยิงใส่คอนโดมิเนียมมาเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา มาเลยเราจะชนมัน โอ้ขอบคุณสำหรับจรวด ไหนมันอยู่ไหน ไล่ล่ามัน โอ้ยมันดูมันหักโอเค <laughs> มันหักหลบ มันหักหลบเก่งแต่นะมันก็โดนไปเต็มๆเลย
I guess it had to be this way, Tenderfoot.
วู้ จบนะด่านด่านที่สามโอ้โหเร็วเหมือนกันนะต่อไปด่านที่สี่ Oil Field New Mexico นะลุยเลย เนี่ยแหละเหมาะเลยนะเราอยู่ เราขับรถมันก็ต้องเติมน้ำมันบ้างนะ เดี๋ยวสิ เราต้องปกป้อง Crude Oil Tank โอเคก็คือไอ ไอบีสวักแย่งอาวุธเรานะก็คือไอพวกนั้นนะแกลลอนน้ำมันใหญ่ๆตรงนู้นนะ เออเดี๋ยวขออนุญาตนะ ผมเปลี่ยนเพลงได้นะผม ผมชอบเพลงนี้สุดอะ <laughs> อู้ เดี๋ยวผมหา อาวุธก่อนนะและที่สำคัญผมต้องระวังอย่าให้ ไอ้ไคโยตี้นะฮะอย่าให้ไอ้พวกกลุ่มไคโยตี้ตัวไหนไปใกล้ถังน้ำมันนะใหญ่ๆตรงนู้นนะ ไหนอาวุธ signature ไหมโอ้ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคค่อยๆขึ้นมา ยิงยิงนั่นแหละ โอ้ยรถรถโรงเรียนไล่หลังอะ เดี๋ยวเลี้ยว เลี้ยวหน่อย เลี้ยวหน่อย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  เออ เออนั่นแหละรถโรงเรียนไปแล้ว ไหนอยู่ไหนอีก อ่า missile heal อ่ะนี่อยู่นี่ เออ ยิงไว้เออ อุ้ยซิดเบิร์น อืม มาเลยบูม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  มาเลย มาเลย โอ้ย มันไม่ตายว่ะ โอ้ยโอ้โหมันระเบิดเดี๋ยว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  โอ้ยมันหิวได้โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว อ้อ ทุกคนฮะผมคิดวิธีอะไรดีๆออกแล้วนะด้วยความที่มันมี combo ของไอ้จรวดอันเนี้ยได้ผมพุ่งอ่ะผมจะพุ่งไปชนไอ้นี่ วู้อุ้ยผมพลาด <laughs> เนี่ยผมไม่อยากยิงมันจนตายนะผมผมผมจะลองแบบพุ่ง speed แล้วชนมันดูนะไปละ โอ้ยพลาดอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเล็งดีๆหนึ่งสองสาม ซิ่ง อุ้ยผมลอยเหนือหัวมันอะ อืม อืม ไหนดูดิ อืม อืม วู้อ้าวมันตายแล้วโอ้เสียดายอ่ะผมผมผมกะจะแบบใส่ speed แล้วก็พุ่งชนใส่มันซะหน่อยนะ โอเคไม่ เป็นไร
Guess it had to be this way, Tenderfoot.
โอเคนะผมจบแล้วนะผมกับ quest ของ Convoy นะหัวหน้าแก๊ง Vigilante นะ ไหนดูซิ โอ้โหเติมน้ำมันอยู่นะ อ้าวเขาแงะปืนออกแล้วเดี๋ยวไอ ไอผู้หญิงคนนี้ใครวะเนี่ย Cheap gas is back เออน้ำมันราคาถูกกลับมาแล้ว <laughs> นะผมโอเคนะผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะผมสำหรับเกมเอ้ยไม่ดิ สำหรับเนื้อเรื่องของ Convoy นะผมแล้วก็เนื้อเรื่องของนะเหล่า Vigilante ทุกคนนะผมหกคนนี้นะผม ทั้งนะมีใครบ้างมี Chassis Blue Slick Kite Sheila John Talk Dave แล้วก็ Convoy นะผมก็ อี พี ต่อไปนะผมก็จะลุยเต็มที่แล้วผมกับเนื้อเรื่องของกลุ่มตัวร้ายนะกลุ่ม Coyote นะ โอเคนะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดเลยกิ้งๆนะฮะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย